PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการกบนอกกะลาครับ สารคดีความรู้ดูสนุกนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้นะครับ6โมงเย็นทางช่อง PSI สาระดีครับสำหรับบรรดาแฟนๆกบนอกกะลานะครับ เรื่องราวที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเรื่องราวของสัตว์มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของปลาการ์ตูนครับที่มีความน่ารักนะครับ สีสันสวยงาม คอยแต่งแต้มสีสันให้กับแนวปะการังนะครับ แล้วก็ท้องทะเลด้วยครับ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าปลาการ์ตูนนั้นมีความสำคัญต่อท้องทะเลอย่างไรบ้างนะครับ แล้วการขยายพันธุ์ของปลาการ์ตูนนั้นสามารถทำได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ปลาที่เลี้ยงอยู่ในตู้นะครับ ซึ่งเป็นปลาการ์ตูนเขามีการซื้อขายกันได้จริงหรือไม่นะครับ วันนี้ครับเราจะไปไขข้อความน่ารักและความข้องใจต่างๆ ของปลาการ์ตูนกับกบนอกกะลาเชิญชมเลยครับ